ไงนะลูก
ฮะ
คนเราเนี่ยที่ถ้าเป็นสายนะของโพธิใช่ไหม
เออ
เขาจะต้องมีทิฏฐิพระมานะกษัตริย์เหรอ
ไม่ใช่เอาเฉพาะกลุ่มเบามึงไปอย่าไปก็ไปดึงกลุ่มอื่นมา กลุ่มเบาอย่างสมมติเขาขาคางไง
กลุ่มเราก็คือศรัทธาในศาสนาของพระศรีศาสนาในโลกหน้าฟ้าใหม่ของพระศรีเราปรารถนาที่จะไปสู่พระศรี
ใช่ เขาแกกไว้ เขาแกกไว้กลุ่มเบาจะมีทิฏฐิพระมังงักกะค่ะเพราะเขารู้อยู่แล้วว่าในภพชาติเนี้ยกูไม่ได้กูพงแง่งองแกกูมาเพื่อเก็บขาขมแก้มเก็บขาขมบุงเบอร์มี
อ๋อ อ๋อ สะสมแต้มบุญ
คุก
แต่เพียงอย่างเดียวเพื่อที่จะไปศาสนาของพระศรี
คุก
ทีนี้พระศรี มีอะไรนะเขาเรียกว่าพฤตินิสัยอ่ะมี วาระจิตของท่านเป็นแบบไหนอะไรยังไงใช่ไหมเราก็ต้องทำตนให้เหมือนกับท่านนะ
ข้างมีความเพียงเป็นขี้ก้างไงพ่อ
อ๋อมีความเพียรเป็นที่ตั้ง
เพราะฉะนั้นใครอะไรจะ
ต้องมีคุณสมบัติเดียวกันกับพระศรี
คุก
อ๋อมีอะไรบ้างคุณสมบัติของพระศรี
เงินขักจะ
สัจจะ
ของวิยะ ความเพียว
วิริยะ
ขามไอ้คิขี่พระบางงักกะขักเนี่ยคือพวกงูกังกูไปวางอย่างข้างอ่ะมีองค์คำขู่ไงใช่ไหมอย่างก็ขี่ข้างอ่ะอย่างเราเป็นงูกังอ่ะจุดกำเนิดเราก็มีขิงนี้รู้ไหมมีขิงนี้เพื่ออะไรเป็นเกาะป้องกันเพื่อไม่ให้มางมากึงเราไปได้
อ๋อป้องกันยังไงลูก
ขมุกมามึงจะเอาอะไรมาก็เงี้ยขมุกนะ
เออ
ไปอยู่บ้านผมไหมหรือไปช่วยผมเรื่องงงเรื่องนี้เรื่องงานไหมแล้วผมจะให้ไอ้งูให้ไอ้นี่ให้รถให้เงินให้
เออ เออ ให้สิ่งนั้นให้สิ่งนี้จะตอบแทนสัมมนาคุณถ้างานนั้นสำเร็จ
หรือจะข้างขางขี้ให้ปฏิบัติคำหรือจะข้างมูนี่ให้กุ้งงี้งั่ง
คือเอา เอาอริยทรัพย์มาล่อ
ไอ้คิกิ
เอาความสำเร็จแบบเขาเรียกว่าอะไรนะแบบมาม่าสำเร็จรูปแบบฉีกซองสำเร็จรูปแล้วก็จบเลย
ไอ้กวเนี้ยไอ้กวคิขี่ผ้ามังงะกะขากที่อยู่ภายในจิตใกล้ของมึงก็มึงจะผุดขึ้นมาเว้ย กูไม่เอา
กูไม่เอา
ทำไมถึงไม่เอาอ่ะ
เพราะกูไม่ได้ทำด้วยตัวกูเองอ่ะ
ไม่เอาเดี๋ยวว่าหงังไงเอากากข้างหน้าแม่ก็
เดี๋ยวจะมีปัญหาเกิดการทวงบุญคุณ
โคกมีประเด็นกัง
อ๋อเป็นหนี้ทางจิตวิญญาณอีกถ้าเกิดไม่ถูกใจขึ้นมาวันไหน
ใช่พ่อพวกขู่เป็นหนี้ทางจิตวิญญาณ
เป็นหนี้ทางจิตวิญญาณ
พวกกูกังไว้ของแท้จริงๆอ่ะกว่าจะเกิงมาได้ถึงคำว่าที่ขี่ผ้ามังงะกะขัก
เพราะ
ไม่ได้มีการได้คุโควะ บางคงอย่างนี้เลยโอบกอบเข้ามาหากลัว
โอบเข้ามาสู่ตัว อ๋อเวลาไม่ได้ผลักออก
ไม่ได้ผลักออกไปให้ห่างกลัว
แสดงว่าจิตที่โอบกอดเข้ามาสู่ตัวแสดงว่ามันมีความต้องการอยู่แล้วมีความละโมบมีความโลภมากมีความอยากได้อยู่ลึกๆมันอยู่ภายใต้จิตสำนึกแต่มันมองไม่เห็น
มันมีความโลภ โคก แกถามหน่อย ไงมึงบอกมึงจะกลับมึงเกิดมาเพื่อมาขาขมแก้มขาขมบุ้งบารมีเดี๋ยวมึงจะโอบเข้าหากลัวทำไมมึงไม่ผลักออกไปอ่ะ
<laughs>
เดี๋ยวเมื่อไหร่แก้วมึงจะเก็ม
เออ
เมื่อไหร่บารมีมึงจะบริบูรณ์
อ๋อ
พ่อเข้าใจไหม
แสดงว่าไอ้เนี่ยที่หนูกำลังพูดถึงอ่ะมันการเป็นการดูเข้าไปในตัวตนทางจิตวิญญาณลึกๆของความเป็นธาตุสี่ขันธ์ห้านั้นๆว่าคุณมีสมบัติที่จะไปศาสนาพระศรีหรือไม่
คุก คุก
ถ้าคุณปรารถนาจริงมีความศรัทธาตั้งมั่นจริงๆคุณก็ต้องประพฤติตนใช่ไหมเอาอย่างเช่นพระศรีอ่ะเป็นแบบอย่าง
มันก็พระขาคังพิเจขักมันต้องมี DNA มันก็มียีนคือมีอุปนิสัยไขยงะมันก็มีอุปนิสัย
สายนะ อ๋อต้องมีอุปนิสัย
ใช่
ของโพ
คือ
ธิสัตว์ของลูกหลานพระศรี
เริ่มแรกผมบอกเลยยังไม่มีกระงอกจะมีเมื่อไหร่เมื่อคุณทำไปเรื่อยๆผลักออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่ายิ่งผลักออกไปอ่ะขิงงังอ่ะมันก็จะยิ่งกลับเข้ามาเองแกขิงที่กลับเข้ามามันคือบุญบารมีมันคืออานิสงส์
อืม อืม อ๋อ
มันไม่ใช่เป็นในรูปของวัตถุ
มันเหมือนกับว่าเราได้ชำระสะสางได้ชดใช้วิบากกรรมด้วยแล้วเราได้ สละจาคะไอ้ตรงนั้นออกไปแล้วมันทำให้กายสะอาดทำให้จิตสะอาดเพราะเราไม่น้อมเข้ามาสู่ตนด้วยความสะดวกอันรวดเร็วอยู่ดีมีสุขแล้วมันก็หลงเพลินอีกไปติดกับดัก
เนี่ยไงเพราะฉะนั้นจงภูมิใจเหอะใครจะมาว่าเราแหมมึงมีคิขิมาไงเยอะกูยอมรับเพราะกูคือมีคิขิพระมังงะกะขัก
ทิฏฐิพระมานะกษัตริย์
ที่กูมีกูก็มีเหตุผล
ทีนี้ถ้าของพระ
เพราะว่าอะไร เราจะได้เอาไว้เป็นเกราะป้องกันฝ่ายมางไม่ให้มางมันมาดึงเราไปได้
อ๋อเพราะมันก็ต้องมีของมาล่อ
อ้าวมันนั่นคือกลยุทธ์ของมางเลย
อ๋อซึ่งความจริงแล้วคำว่ามารเนี่ยมันอยู่ในขันธสันดานอยู่ในกิเลสสมานอยู่ในคนรอบตัวอยู่ในตัวเรา
ถูก มันมีห้ามางอ่ะมันมีห้ามางอ่ะ
ดังนั้นมันก็ปลอมปนอยู่ในตัวตนของเราคนรอบตัวของเราก็ได้ที่จะเกิดปัญหาขึ้นมาในคราวหลังดังนั้นมารเนี่ยเขาจะเอาอริยทรัพย์มาล่อ
ใช่ มันอยู่ในกิเลสขมางไง
กิเลสสมานอยู่ในขันธสันดาน
มันมีขังขมางกิเลสขมางเทวบุกมาง ขังขางขมาง
สังขารมาร
อีกอันนึงผมจำไม่ได้ป่ะ นั่นไง
เนี่ยแหละที่อยู่ในตัวตนของเรานี่แหละก็คือมารทั้งหมดนั่นแหละ
มางทั้งหมดเนี่ยแกไอ้พวกที่เอาของมาเอาของคือเห็นแล้วเขาเอามาให้ก็โอบเข้ามาหากลัวแค่นี้จะผลักออกไปอันนี้เคยแย้งว่ามึงกกอยู่ภายใต้กิเลสขมาง
กิเลสมารตัวตนของเรายังมีมารแฝงอยู่
ใช่ ถูก
ยังไม่สะอาดยังไม่ขาวรอบยังไม่บริสุทธิ์ยังไม่เป็นเพชรเกล็ดแก้วที่มันแววใส
เอ ถูก
อ๋อแสดงว่าสายภาษีต้องทำแก้วนี้ให้สะอาด่ให้สว่างให้สงบให้เปลี่ยน
ใช เขาเรียกว่า อย่าให้ไปเขียนชื่อของเด็กบรมครูหรือเขาเรียกพ่อพระขีเรา ไม่ใช่ว่าปากบอกว่าขักคาพระขี
จะพาคนไปสู่โลกพระศรี
แกไป แกกลางประพฤกหรืออะไรก็แกเนี่ย
การประพฤติตน
เรากู ใช่เรา
การแสดงออก
ใช่เรารู้กูเองไม่ต้องให้ใครมาบอกว่าเราดีแล้วอย่างงู้นอย่างนี้ไงเรารู้กูเองเช็คจิตกูเองว่าจิตกูเองเป็นยังไง
ตามรู้ดูจิตของตัวเอง
ใช่
อื
ว่าจิตกูเองมีความอยากได้ไหมใครเอางุ้งเอางี้มาให้ก็โอบเข้ามา
ม
ไม่ได้ผากออกไป
อ่า
ใช่ไหม
โอบเข้ามาสู่ตน
โอบเข้ามาขู่กง
อืมนั่นก็คือตัวตนของจิตที่ยังล้างไม่หมดมันเป็นวิบากกรรมทำเก่าแต่ว่า
นั่นแหละ จิตก้ามันเป็นกลางๆผมก็บอกมาหลายรอบแล้วมึงไม่มีอะไรทั้งนั้นภาวะเป็นกลางๆแต่ไอ้ที่มึงจะดีหรือชั่วคือเจตสิกที่มันเข้ามาประกอบจิต
อ่าเจตสิก
ที่เข้ามาประกอบจิตพระเจตสิกอะมันแบ่งทั้งดีและชั่ว
อ่า
งูเข้าคังจิตคะ มันก็จบ
อืม อืม ไอเจตสิกนี่ก็คือจิตที่มันคิดดีคิดชั่ว
เพราะฉะนั้นไอ้กักกลางไปกี่บักกักกลางขาขมแก้มขิงที่เป็นหัวใจสำคัญเลยพ่อรู้ไหมคืออะไร
ก็คือ อ่า
คากิ
สติ
สัมปชัญญะ
อ่า สติคือความระลึกนึกได้
แกก็คงอ่ะผมบอกเลย มีกำลังแห่งคากิไม่เข้ากัง
อ่า
มีความชำนาญในกลางมีคากิก็ไม่เข้ากังในกลางดึงคากิหรือกลางมีคากิ
อ่า
ไม่เข้ากัง
กลับมารู้ตัวรู้ตนนะกลับมาระลึกนึกได้
ใช่ ใช่
ว่าตอนนี้ปัจจุบันขณะนี้ไอ้สิ่งที่กูอยู่ในสถานนี้มันควรไม่ควรกระทำใช่ไหมจะตัดสินใจไปทางสูงทางต่ำทางดำทางขาว
แกค่า แกหน้าที่ของจิตอ่ะมันคิดได้ครั้งละหนึ่งเรื่องหนึ่งอย่างถูกไหม
อ่ะ
ทีนี้
แต่มันเกิดดับได้เร็วอะ
ข้าก็เอาจิตกูจิกแล้วเนี่ย
อ่ะ
จิตกูจิกแล้วเนี่ย มันไม่รู้จะไปดูอะไรแล้วอะพ่อเพราะว่า
เออ
มันทำงานได้ครั้งละหนึ่งเรื่องหนึ่งอย่าง
เออ
ทีนี้บางคนก็ไม่เอาอะฉันดูไม่ได้ฉันขอเอาจิตกูดูลมหายใจมันก็กลายเป็นจิตเป็นกูอางาปางะกะกิ
อ่ะ
เราต้องหาอุบายให้จิตมันเล่นเหมือนจิตกับเป็นเด็กน้อยอะ
อ่ะ
เราหาของเล่นให้มันเล่นอยู่กว่างั้นอะ
อ่า
พอแต่มันขี้เบื่อเว้ย
อ่ะ
มันขี้เบื่อเว้ยถ้าเบื่อปุ๊บเปลี่ยนของเล่นให้มันใหม่
วางแล้ว
ไม่งั้นก็จะมีกรรมฐานขี่ขีบกองมาทำไมอ่ะ
อ่า
มันจะได้หลากหลาย
อ่า
เข้าใจไหม
มันจะได้มีหลายสิ่งหลายอย่างให้จิตมันเล่นอ่า
เบื่อกรรมฐานกองนี้ก็ไปกองงุ้งเอาเบื่อกองงุ้งก็ไปกองงุ้ง
อืม
ว่าไง เขาถึงได้มีกรรมฐานขี่ขีบไง
ก็ ฝึกฝนปฏิบัติขัดเกลาอบรมต่อจิต ผ่านการกรรมฐาน40ผ่านเส้นทางต่างๆมากมายก็คือสรุปสุดท้ายเนี่ยการพัฒนาตัวตนให้สะอาดบริสุทธิ์เพื่อไปโลกของพระศรีเนี่ยมันจะต้องมีสิ่งสำคัญอยู่ด้วยก็คือทิฏฐิพระมานะกษัตริย์
งะกองนี้นะเพราะเราไม่ได้หวังบุกพงกองนี้
อ่า เออ
แกถ้าใครบุกพงได้ไปได้ก็ไปจะอนุโมทนาขาคู่กลาง ใครไปได้ก็ไปเลย
เพราะเหตุผลที่ว่าเมื่อตะกี้เหตุผลที่เราต้องมีถือตัวนี้เป็นสัจจะเนี่ย
มังไม่จะได้เอาเราไปอยู่เป็นฝ่ายมังไม่ได้เป็นเกาะป้องกัน
อ๋อ มันจะหลอกเราไม่ได้เพราะว่ามารมันจะต้องเอาสินทรัพย์
ไม่ได้ เอาผมถามหน่อยสมมติผมเป็นคงรวยมากเลยค่ะคาพ่อมากเลย
อ่า
เดี๋ยวผมให้ก็กู้ครั้งหนึ่งแล้วผมจะข้างกระขางที่ประกิบบักคำให้ด้วย
เหมือนที่ทุกคนเจอกันนั่นแหละในโลกปกติเราก็เคยเจอมาแล้วนึกออกไหมแต่พอกาลเวลามันผันเปลี่ยน
ผ่านไป
วิบากกรรมตัวอื่น
เพราะจำไว้เลย กลางเวลาเปลี่ยนคงเปลี่ยนจะเปลี่ยนไปเป็นไปเพ่งครั้ง
เปลี่ยน ฟากขั้วตรงข้าม
จะดีหรือลบก็อีกเรื่องนึงแต่คงเปลี่ยนแน่
คนเปลี่ยนแน่
จะเปลี่ยนเป็นนิสัยดีขึ้นหรือนิสัยเลวลงอันนี้อีกเรื่องนึง
ไม่แล้ว
จะเปลี่ยนแน่
อันที่สองเนี่ยเมื่อวิถีชีวิตมันเปลี่ยนเนี่ย ไอการผัดใบของเซลล์การเกิดแตกแดกดับในตัวตนของเรามันมีกรรมเก่าอ่ะที่มันอยู่ข้างในอ่ะมันรอเดินทางแผ่ขยายออกมาใช่ไหมที่ตามมาส่งผลด้วยไงบางทีเราจะหนีกรรมเก่ากันได้ไม่ทันและกรรมใหม่เราไม่ได้กระทำในสิ่งที่เป็นกุศลนะ
จะเป็นกรรมเก่ากรรมใหม่ผมถามหน่อยถ้าเรามีคกิรู้เข้าคังอ่ะมันทำอะไรเราได้มากมายไหม
ใช่ไหม
ฮะผมถามพ่อหน่อย
ไม่ครับมันก็แค่อยู่กับปัจจุบันขณะไงแต่ทีนี้ในความหมายของพ่อเนี่ย ก็คือว่าไอ้ตัวที่เราที่จะเดินไปสู่เส้นทางตรงนี้เนี่ยก็คือว่าตอนที่ทิฏฐิพระมานะกษัตริย์ที่ตั้งเอาไว้ตรงนี้มันจะได้ป้องกันมารเนี่ย
ไอ้สิ่งที่พ่อจะไว้เลยนะ ก่อให้เราอยู่ในเป็นได้ขึ้นชื่อว่าเป็นบุคคลล้มละลายนะ เรายอมรับความจริงค่ะก็จบ มันก็ทำง่ายๆก็กูเป็นบุคคลล้มละลายแล้วอ่ะกูก็อยู่แบบบุคคลล้มละลายอ่ะ
เบอร์เขาก็อยู่กันมาได้
กราบก็ยังมีลมหายใจอยู่กราบงั้นคือมึงยังมีเวลาขาขมแก้มอยู่มีเวลาขาขมบุ้งบารมีอยู่
มันเป็นการเสียสละจาคะไงมันเป็นการใช้เวรใช้กรรมใช่ไหมใช้ผลของการกระทำกรรมเก่าที่มันตามมาส่งผลดังนั้นก็เราก็ต้องยอมรับความจริงในเมื่อเราไม่มีใช่ไหมแล้วเราไม่จำเป็นที่ว่าโอบกอดเข้าหาตัวเองใช่ไหมมันพยายามที่จะผลักออกเราก็ต้องต่อสู้ชีวิตของเราไปเพราะนี่แหละคือทิฏฐิมานะกษัตริย์นี่แหละคือศักดิ์ศรีใช่ไหมที่เราต้องเดิน
ไม่ คำว่าคงอะพ่อ มันก็หลากหลายเพราะถ้ามันไม่หลากหลายเพราะมันมาอยู่ในหม้ออันเดียวกันแล้วมันคงไม่ได้ เขาแค่คำว่ามันคงไหม
มันแน่นนะ <laughs> มันคนไม่ได้
มันคงไม่ได้
มันไม่หมุน
มันก็หลากหลายถ้ามีอย่างเดียวมันไม่อร่อยต้มยำอ่ะมันต้องใคร
มันต้องผสมผสาน
ใช่นั่นคือเขาเรียกรสชาติแห่งชีวิต
รสชาติแห่งชีวิต